ทำยังไงให้คนเก่ากลับมาคะเขาไม่บล็อกหนูแต่เขาอ่านแต่ไม่ตอบมึงจะให้เขากลับมาทำไมเขาไปจากมึงแล้ว เขาไม่รักมึงแล้วเขาเกลียดมึงแล้ว เขาไม่บล็อกมึงไม่ได้หมายความว่าเขาต้องยังอะไรอาวรณ์มึงอยู่ไม่เกี่ยวเขาอ่านแต่ไม่ตอบ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะกลับมา มึงไม่ต้องทำอะไรแล้วเลิกคุยเลิกมโน เลิกเพ้อ เขาไปจากมึงแล้วจ้า กูว่าป่านนี้เขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งแล้วที่มันเปิดอ่านอยู่เพราะแบตยังไม่หมด เขารำคาญมึงจะตายกูว่าป่านนี้เขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งไปแล้วแต่มันเปิดหน้าจอไว้มันไม่ได้ล็อก เขาเห็นข้อความมึงส่งมาเนี่ยเขาเปิดโทรศัพท์ทิ้งจังหวะโบ๊ะบ้าไงเปิดเห็นมันเลยเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งจะตกใจไงตกใจหน้ามึงเนี่ย แล้วแบตมันยังไม่หมดไงมันก็เลยขึ้นลีดขึ้นอ่าน เดี๋ยวสักพักหนึ่งแบตหมดมึงส่งไปใหม่ก็ไม่เจอแล้วเพราะเขาเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งไปแล้ว มึงเลิกกันแล้วมึงจะมาหาวิธีทำให้เขากลับมายังไง ก็ในเมื่อมึงเลิกกันแล้วเขาไม่อยากได้มึงแล้วเขาไม่รักมึงแล้วมึงจะไปอาลัยอาวรณ์ให้ตัวเองไม่มีคุณค่าทำไม มึงเกิดมามีคุณค่าในตัวเอง มึงต้องรู้จักประมาณในคุณค่าของตนพ่อมึงแม่มึงให้มึงกำเนิดมา เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำให้ยารักษาโรคส่งเรียนหนังสือให้มีความฉลาดแต่ทำไมมึงโง่ หัดมีสติสัมปชัญญะทำตัวเองให้มีคุณค่าแบบนี้ไม่มีคุณค่าใครที่ไหนจะกลับมาหามึง มึงทำตัวน่าสงสารเขากลับมาเพราะความสงสาร มึงว่าเขารักมึงเหรอ มึงไปทำตัวน่าสงสารเขาเลยสงสารเวทนาสลดสังเวชในความน่าสงสารนั้นเขาเลยกลับมาหามึงมึงอยากได้แบบนี้เหรอ เขาไม่ได้รักมึงแต่เพราะเขาสงสารเวทนามึงสลดสังเวชสภาพมึงที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้เกาะแข้งเกาะขาร้องไห้น้ำตาไหลเขาเลยกลับมา กลับมาเพื่ออะไรกลับมาเพื่อให้มึงดีขึ้นเขาจะได้ไม่รู้สึกผิด มึงจะเอาอย่างนี้เหรอ มึงเลิกสลดสังเวชในตัวเองเลิกต้นในการที่จะไปขวนขวายในการให้เขากลับมาหามึงเลิกใช้วิธีในเมื่อเขาไม่รักมึงมึงกลับมามีคุณค่าในตัวมึงเอง มึงกลับมามีสติสัมปชัญญะในตัวเองรักตัวเองให้มากอย่าเพ้อพบ ตั้งสติ ถ้ามึงมีสติ มึงแก้ไขสันดานตัวเองแก้การกระทำของตัวเองทำให้ตัวเองมีคุณค่าเดี๋ยวมันวันหนึ่งมันเห็นมึงว่ามึงเนี่ยดีขนาดไหนมันจะเสียดายมึงเอง นี่มึงเล่นทำตัวไม่มีคุณค่าไปร้องแร่แหกกระเชิง เขายิ่งไม่เห็นคุณค่าผู้ชายมึงจำไว้ มันอยากได้ของที่ทรงคุณค่าของที่คนต้องการเยอะๆเวลามึงไปมีคุณค่าแล้วคนต้องการมึงเยอะนั่นแหละมันจะเสียดายมึงที่สุด มึงจำไว้สันดานผู้ชายเป็นแบบนี้ทุกคน ถ้ามันยังมีอะไรอาวรณ์อยู่เยื่อใยนิดหน่อยนะ มันจะมีอาการแบบนี้ มึงไปทำตัวเองให้ดีไปทำตัวเองให้สวยไปทำให้ตัวเองมีคุณค่า ถ้ามันไม่เห็นคุณค่ามึงเดี๋ยวคนที่ดีกว่ามันจะเห็นคุณค่ามึงเอง มันยากอะไรวะ มีสติ กลับมาใช้ชีวิตในปัจจุบัน มีสติสัมปชัญญะ